สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการกินข้าวกันพี่นะครับเป็น EP ที่ 9 แล้ว วันนี้เราเปิดรายการมานี่อยู่กัน 3 คนไม่ได้มีพี่ๆนี่อย่างนี้แปลว่าเราเตาะพี่มากินข้าวไม่สำเร็จหรือยังไงหรือเปล่า
ไม่มีทางเห็นเราอยู่กันแค่3คนเนี่ยแต่จริงๆแล้ววันนี้เรารับบทเป็นนาตาชา เรารู้มาแล้วว่าวันนี้จะมีพี่คนหนึ่งเขามากินข้าวที่ร้านนี้เราก็เลยมาดักรอยังไงวันนี้อิ่มท้องเงินยังเหลือสบายกระเป๋า
ยังไง
พี่เขามายังครับเนี่ยไปสืบมายังครับส้ม
เหมือนว่าใกล้จะมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่
แอบดูโอเคไป สวัสดีครับพี่หนุ่ม
อ้าวสวัสดีส้ม
ยอดลึกเลยส้ม
แบงค์แฮม
บังเอิญเลยบังเอิญเจอกันพอดีเลยค่ะ
มากันได้ไงเนี่ย
มากิน
อ่าฮะ
พอดี
ใช
ร้านเดียวกันพอดี่เลย
เหรอ อ๋อ
ใช่
โอเค
พี่หนุ่มสั่งอะไรหรือยังคะ
เนี่ยกำลังดูอยู่จะสั่งอะไร
เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตพ่วงเลยแล้วกันเนาะ
อ๋อ
ได้เลยได้เลย
และนี่คือรายการกินข้าวกันพี่ by KBank World Business Group นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่หนุ่มนะครับวันนี้เราบังเอิญเจอพี่หนุ่มพอดีก็เลยเชิญพี่หนุ่มมากินข้าวด้วยกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่หนุ่มนะครับชื่อจริงชื่อวรวุฒิพี่ก็เป็นผู้ช่วยกจ ดูแลตัว Aggressive Play
อืม
Squad ครับของ W
กจนี่ย่อมาจากอะไรคะพี่หนุ่มกำลังใจ
กำลังใจ
หรือเปล่า
<laughs> อะไรอย่างนั้น
กรรมการผู้จัดการ
กรรมการผู้จัดการ
อ่
ผู้ช่วย
ดีเลยครับ
า
ครับก็
กรรมการผู้จัดการ
วันนี้กำลังใจของเราก็จะเป็นอาหารที่ร้านนี้นะครับตอนนี้เราต้องการกำลังใจเยอะๆเราก็อาจจะสั่งกันเยอะหน่อยนะครับพี่หนุ่ม
ยินดีเลยครับเข้าใจว่าเป้าเยอะต้องกินเยอะ
ครับเรา
กินน้อยเป้าจะลดลงไหมคะกินน้อยเป้าจะลดลงไหมคะ
ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Army Brunch and Bubble นะครับอยู่ที่ซอยชำนาญอักษรนะครับเชื่อมกับซอย RD4 เป็นร้านแบบสไตล์สบายๆเนาะคุยกับทางเจ้าของร้านนะชื่อคุณพลอยเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ Master Chef แล้วก็ Top Chef นะครับหุ้นส่วนกับเพื่อนแล้วก็เปิดร้านนี้เอาบ้านมาทำเป็นร้านอาหารนะครับ
ปกติอยู่บ้านพี่หนุ่มทานเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยทานครับพอดีพี่จะคุมเรื่องอาหารนิดนึง
อ๋องั้นเดี๋ยวพวกผมจะรับผิดชอบเรื่องอาหารให้เองนะครับพี่หนุ่มก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็
นะฮะ ได้เลยครับได้เลยยินดี
ใช่กิน
พอนะครับ
ยินดีครับยินดี
คลีนเลยค่ะพี่คลีนทั้งโต๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า
ครับโอเคครับของผมขอเป็น
ครับ
Chicken Waffle ครับทูน่าทารากิสลัดครับ and cheese baked brie by Army
เอาเป็น beef chocolate and red wine with mashed potato ครับ
ทุกคนสั่งเยอะต้องเกรงใจมากเลยอะค่ะ
อ่าฮะ ไม่เป็นไร
ขอคาโบนาร่า with bacon เพิ่มค่ะ
ของผมเป็น sirloin steak ครับ medium rare
ค่ะ
เป็นการสั่งด้วยความเกรงใจและความเคารพนะครับแต่ว่าปกติเราทานกันประมาณเนี้ยเนาะ
ก็กินตามมารยาท
อ่ะ
กลัวอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสบายครับเชิญเลยเชิญเลย
เชิญครับพี่หนุ่มเชิญนะครับ
ค่ะ
โอเคมีช้อนกลางเรียบร้อย
ทานเนื้อไหม
ทานค่ะ
ก็จะมี
ชิมไหมอ่า
ชิมค่ะ
บังเอิญสามคนนี้
มีสเต็ก
ของอร่อยส้มไม่พลาดเลยค่ะ
ทานเนื้อหมด
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
อ่าแบงค์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เลยครับ
ครับ
จริงๆเราก็นั่งที่ออฟฟิศของ World Business Group มานานแล้วเนาะแต่ว่าแบบตัวผมเองจะยังไม่ค่อยมีโอกาสเจอกับพี่หนุ่มเลยครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวงานของผมมันแบบเน้นงานพวก personal เป็นหลักเนาะไม่ได้แบบเน้นลูกค้าแบบ
อือฮึ
corporate อะไรเงี้ยก็จุดเริ่มต้นของพี่หนุ่มในการมาทำงานที่ World Business Group เนี่ยครับมันมีจุดเริ่มต้นมายังไงครับ
โอเค ได้จริงๆพี่เข้ามาก็อยู่ใน World Business Group เลยนะ12 ปีที่แล้วพี่ได้ทุนแบงก์ชาติไปเรียนที่อังกฤษทำที่แบงก์ชาติ 14 ปี ก็มีโอกาสทำเรื่องต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เคยไปอยู่ที่ IMF ด้วยที่อเมริกาพอมันมี opportunity ไอ้ตรง KBank เนี่ยที่ทำด้านต่างประเทศตอนนั้นมันยังเป็นขยายไปที่จีนที่เดียวอยู่พี่ก็เลยมาสมัครดูนะก็มาเนี่ยก็มาสัมภาษณ์กับพี่ถมอะตอนนั้น
อ๋อพี่ถมเลย
อ่านะ
อืม
แล้วช่วงแรกๆเป็นไงครับที่ทำกับทางฝั่ง regulator พอมาอยู่ธนาคารพาณิชย์ต้องแบบแสวงหากำไรอะไรเงี้ยมัน
อืม เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมากในนี้มีใครมี background ภาครัฐมาก่อนไหม
ตรงนี้เลยตรง
ของ
จริงเหรอ
นี้เลย
ผมครับ
แบงค์อยู่ที่ไหนอะเมื่อก่อน
ผมเคยอยู่กับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยมาก่อนครับที่เวียดนาม
เอ้าจริงเหรออ๋อโอ
ใช่ครับ
แล้วไงนะแล้วไงนะ
เค
ไม่เคยเจอพี่หนุ่มมาก่อนเลยแต่ว่าคุ้นชื่อพี่หนุ่มมากเพราะว่าตอนอยู่ที่ทำงานเก่าอ่ะผมเขียนหนังสือที่ส่งมาถึง KBank อ่ะก็จะมีชื่อพี่หนุ่มเวลาแบบส่งมาถึงบ้าง
ไปร่วมประชุมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอันนั้นก็
อืม <laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่ผมรับส่งมาผมว่าคุ้นชื่อพี่หนุ่มมากๆเลย
อืมอืมอืมใช่มันปรับตัวเยอะมากเรื่องกระบวนการอ่ะของทางเอกชนมันก็สั้นกว่าราชการเนื่องจากเหมือนผิดไม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยกระบวนการก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับครับ ครับจริงได้ยินมาว่าพี่หนุ่มเคยเรียนขับเครื่องบินด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
เลยแบบ ไม่แน่ใจว่าความชอบในการขับเครื่องบินของพี่หนุ่มอ่ะทำให้เหมือนเป็นแรงบันดาลใจในการมาทำงานที่มันเกี่ยวกับตลาดต่างประเทศด้วยหรือเปล่า
อ่าฮะ ก็ส่วนหนึ่งจริงๆก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ย สมัยเรียนพี่ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของรู้จักริชาร์ดแบรนสันกันไหม
อ่าค่ะ
ที่เป็นเจ้าของ เวอร์จินอะ
Virgin Airlines ใช่ไหม
เวอร์จินแอตแลนติกเออเขาก็เป็นเจ้าของบริษัทขับเครื่องบินก็เลยเออตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่าอยากจะเปิด
เปิด airline เหรอคะ
airline อะไรเงี้ยนะตอน
อืม
อืม
เด็กๆนะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องบินมาอันหนึ่งละ ตอนอยู่แบงก์ชาติพี่ก็บินเยอะเหมือนกันแต่แบงก์ชาติมันจะเป็นไอ้ long haul อ่ะบินไปอเมริกาบินไปสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยเวลาไปประชุมนานาชาติพอมาอยู่ตรงนี้เนื่องจากสาขาเราอยู่แถวแถวนี้ก็เป็น
ครับ
short haul ก็เวลาส่วนใหญ่ก็อยู่บนเครื่องบินก็บังเอิญตอนโควิดอย่างที่เรารู้ว่าเครื่องบินไม่บินใช่ไหมกัปตันเขาก็ว่างการบินไทยเขาก็เลยลดราคาไอ้คอร์สสอนขับ
ครับ
อ๋
อ๋อ
เครื่องบิน
อ
ครับ
ไปลองเรียนดู
พอมาอยู่ที่ WBG ของเราพี่หนุ่มก็เลยบินบ่อยเหมือนกันนะครับ เห็นว่าพี่หนุ่มเพิ่งกลับมาจากไปดูตลาดต่างประเทศที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ไปคุยกับน้องๆอะไรก็เพิ่งกลับมาเมื่อคืนวันศุกร์
เออแล้วอย่างนี้แบบพี่หนุ่มขับสามารถขับเครื่องบินไปเวียดนามเองเลยได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อยังครับยัง
อ๋อต้องแบบสอบใบประกาศอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง ใช่ใช่คือมันต้องไปเรียน simulation ก่อนนะฮะให้เข้าใจเสร็จแล้วก็ต้องไปpractice กับเครื่องบินเล็กต้องขับเครื่องบินเล็กให้ได้ license ก่อน
พี่หนุ่มพูดน่าสนใจมากเลยเรื่องเริ่มจากการบินเครื่องบินเล็กเพื่อได้ license เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามาเทียบกับธุรกิจของ
อ่าฮะ
KBank ของเราที่บางประเทศอะครับเราก็เหมือนยังเป็นแค่เครื่องบินลำเล็กๆในตลาดนั้นนะครับแล้วก็แบบเราเพิ่งได้ license มาก็อยากให้พี่หนุ่มเล่าประสบการณ์ถึงแบบการขอ
อืมใช่ใช่ใช่เลย
license ของธนาคารของเราในต่างประเทศนิดนึงครับ
ขอ license เนี่ยมันก็แบบขึ้นกับนโยบายของแต่ละประเทศอย่างไอ้ license เราใน AEC license แรกก็คือของลาวลาวก็ใช้เวลาไม่นานเนื่องจากนโยบายเขาเปิดแล้วเขาก็อยากให้เงินเข้าประเทศอันที่สองก็กัมพูชานะกัมพูชาก็ใช้เวลานานกว่าลาวนิดนึงแต่ก็นโยบายก็เหมือนกันทีนี้มาถึงของเวียดนามเนี่ยเวียดนามเขามีแบงก์เยอะมากด้วยความที่เศรษฐกิจเขาใหญ่มีแบงก์จากทั่วโลกเนี่ยไปยื่นใบสมัครเยอะมากเคยคุยกับแบงก์ชาติเวียดนามเขาบอกเขามีตั้งใบสมัครอยู่ประมาณอย่างเงี้ย เขาก็ไม่รู้ว่าเอาของใครมาทำก่อนดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ด้วยความที่รัฐบาลเวียดนามเขาก็มีวิธีบริหารจัดการดีนะเพราะว่าป้องกันข้อครหาใช่ไหมดึงของคนนั้นคนนี้
ครับครับ
อืมอืม
อะไรมาทำก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าจะเปิดสาขาได้เนี่ยจะต้องมีรัฐบาลของประเทศนั้นอ่ะมาขอ
มา อ๋อ
อ่านะ
เหมือนมันจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของ
จุดนี้
strengthen strategic partnership อะครับคือเหมือนแต่ละประเทศมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันในลักษณะพิเศษก็เลยสามารถเปิดธุรกิจเรื่อง
ใช่
banking ซึ่งมันถือแบบเป็นเรื่องทางการเงินนะเนาะ
อืม
ใช่ใช่
ที่เราต้องไว้ใจกันประมาณหนึ่งเนาะถึงจะสามารถให้มาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้
อืม แต่เคยได้ยินว่าแบบเหมือนของเราก็คือเป็นแบงก์สุดท้ายเลยที่เขาเซ็นเปิดตัวนี้ให้ก่อนที่จะแบบมีการปิด
ใช่ ใช่ใช่
ก็แสดงว่าทางพี่หนุ่มเองแล้วก็ทีมของ WBG ของเราที่ไปสนับสนุนในการกรุยทางของการขอ license แต่ละที่ต่างๆก็เป็นทีมที่แข่งขันพอสมควรเลยนะครับ
ฝ่าฟัน
เพราะว่าได้ยินว่าพี่หนุ่มเป็นสายกีฬาด้วยชอบตีเทนนิสใน WBG พี่หนุ่มเองก็มีก๊วนที่ชวนกันไปตีเทนนิสอยู่
ใช่ครับใช่ก็พอดีเรียนมัธยมที่เตรียมก็แบบมีสอนเทนนิสตอนมปลาย
มห้าตอนมห้า
อ๋อห้าเรียนเตรียมเหมือนกันปะอ่า
<laughs> เตรียม
อืมส้มก็ตีนะคะส้มก็ตี
ขับเครื่องบินขึ้นมาเรียน
ตีอะไรครับ
อะไรนะ
เหมือนกัน ตีแล้วนะ
เอาเหรอตีเหรอ <laughs> ตีอะไรนะ
ตีได้อีกอย่างหนึ่งด้วยตีคน
ตีอะไรครับ
ตีคน
เออ
อ๋อ
ตายละ
น้องส้มเป็นโจทย์เก่าเพราะว่าเทปที่แล้วผมแซวว่าเขาสวยทิป
อ๋อ
พี่หนุ่มรู้จักคำว่าทิปไหมครับ
รู้รู้
เข้าทางเลยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีเกมเกี่ยวกับคำมาให้พี่หนุ่มเล่นเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเล่นเดี๋ยวให้พี่หนุ่มทานก่อนดีกว่าเพราะว่าแบบเราทานกันเยอะมากพี่หนุ่มไม่ทานเลย
ไม่เป็นไรพี่
ครับ
ไม่ค่อยทานอยู่แล้ว
ก็วันนี้มีเกมอีกแล้วมาให้เล่น ชื่อเกมว่าคำต้องเชื่อม แต่จริงๆแล้วคือคล้ายๆกับเกม
อืม
Category กฎคือคำที่พูดเนี่ยต้องเป็นคำนามแล้วก็ต้องเป็นคำที่มีความเกี่ยวข้องยังไงก็ได้กับ
อือฮึ
คำที่เพื่อนคนก่อนหน้าพูดโอเคครับเดี๋ยวเริ่มที่รอบที่หนึ่งนะครับเริ่มจากแฮมก่อนก็ได้3วินาทีเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกถือว่าฟาวแพ้ฟาวเงิน
อืม แหม กสิกรไทยค่ะ
ทอง
หุ้น
กองทุนรวม
บิตคอย
ประกัน
เซลล์
หลอก แต่มันออกไม่ได้
ทำไมนะ
ออกกลางไม่ได้
เกี่ยวอะไรกับลิ้นเกี่ยวอะไรกับลิ้น
หมด3วิ
ไม่ได้แพ้
รอบแรกคุณแฮมแพ้ไปนะครับ
เราจะพยายามเต็มที่
ส้มเริ่ม
ส้มเริ่ม
ปิดจังค่ะ
คิตตี้
แมว
โดราเอมอน
โนบิตะ
ชิซุกะ
ประเทศญี่ปุ่น
ข้าวหมูทอดทงคัตสึ
ราเมง
อิกุระ
ปลา
อ่า
แซลมอน
หอยนางรม
โอมากาเสะ
ยูสุ
เลมอน เลมอน
อ่า
แซลมอนเอ้ยขอโทษซ้ำเนี่ยไง
อ้าว
แซลมอนกับเลมอนไง
แซลมอนกับเลมอนอ๋อมอนกับมอนโอ้
อ๋อ
เนี่ยตายอยู่ฮะ
โห เห็นไหม
อ่าฮะเวียดนาม
ไทย
ก๋วยเตี๋ยว
จีน
บันหมี่ บันหมี่
ขอ challenge
ขอบคุณนะว่า
ขอ challenge พี่หนุ่ม
จีนมีแบบนี้หรือเปล่า
<laughs> ทำไม
จีนกับบั๋นหมี่มันอาหารเวียดนามใช่ไหมฮะ
ซ้ำอะไร อ๋อมันข้ามกลับมาเชื่อมเวียดนามไม่
เออใช่
ใช่
ได้
ใช่ใช่
ใช่ครับต้องเชื่อมกับจีน
ต้องจีน อ๋อโอเค
แต่ไม่เป็นไรเราจะเล่นอีกเกมหนึ่งวนๆไปทางส้มนะครับ
เนี่ย เมื่อกี้เวียดนามแล้ว
อืม
ครับ
อ่าพม่า
ลาว
ข้าวเหนียว
ส้มตำ
ปลาร้า
ไก่ย่าง
คอหมู ทอด
กระเทียม
พริกไทย
น้ำ
น้ำ
น้ำก็พริกไทย
สุรา
น้ำแข็ง
น้ำ
อุ้ย น้ำแข็ง
น้ำ
จบเร็ว จบเร็วเกินไปจบเร็วเกินไปอีกแล้ว
วันนี้นะคะก็เราทานกันอิ่มอย่างเรียบร้อยก็เลยอยากจะถามพี่หนุ่มนิดนึงว่าพี่หนุ่มมีอะไรอยากจะพูดถึงคนที่รู้สึกสนใจอยากจะทำงานกับ
อือฮึ
WBG ของเราหรือว่ากับคนที่กำลังดูรายการนี้อยู่บ้างคะ
อ๋อโอเคได้ครับก็อยากจะบอกว่างาน WBG นี่สนุกมากนะครับถ้าใครสนใจอยากชวนให้มาสมัครนะครับเพราะว่า ได้มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่แบบน่าสนใจทั้งนั้นเลยเวียดนามจีนอินโดนีเซียพม่าอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นช่วยทำให้ CV เราดูดีใช่ไหม
อืม
การที่2ก็คือก็ได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศได้เพื่อนใหม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับและในอนาคตก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทำให้เจริญรุ่งเรืองใน
อืม
หน้าที่การงาน
สาธุ
โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนุ่มมากที่มาร่วมทานข้าวแล้วก็เลี้ยงพวกเราเนาะสำหรับอาหารกลางวันวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
<laughs> ยินดีครับยินดีเลยครับ
ค่
ขอบคุณคร
ยินดีได้เจอทุก
ะ
ับ
คนนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมาเนียนๆแต่พี่หนุ่มก็ใจดีเลี้ยงข้าวเรานะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ WBG เนาะก็นอกจากทำงานแบบเยอะอยู่แล้วอะเราก็จะมีพี่ๆใจดีมาเลี้ยงข้าวเราเยอะๆแบบนี้เหมือนกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการกินข้าวกันพี่ by KBank World Business Group นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ต่างๆของเราทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ